สวัสดีครับวันนี้จะพาทุกท่าน ไป รีวิวนะครับร้านกาแฟเปิดใหม่นะครับ เปิดแบบคลาสสิกนะครับเพิ่งทดลองเปิดนะครับอยู่ที่ ซอยสวนส้มนะครับบางโปรง ซอยห้านะครับซอยห้า สำหรับท่านที่ชอบดื่มกาแฟหรือว่าคอกาแฟก็พลาดไม่ได้นะครับ ช่วงนี้กำลังทดลองเปิดนะครับ แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับซอยสวนส้มนะครับ เลยวัดสวนส้มมาพิกัดบางโปรงห้านะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศ ร้านกันเลยนะครับฝั่งนี้จะมาจากวัดสวนส้มนะครับ นี่คือพิกัดนะครับหมู่บ้านร่มไทรนะครับบางโปรงห้านะครับฝั่งนี้จะไป การไฟฟ้านะครับบางโปรงนะครับ กับบางโปรงห้านะครับพิกัดร้านกาแฟเปิดใหม่นะครับ นี่ครับบริเวณด้านนอกนะครับ สวยงามนะครับ มีห้องซ้อมดนตรีด้วยนะครับสำหรับท่านที่ชอบ เล่นดนตรีนะครับมีห้องซ้อมดนตรีด้วยครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันนะครับ นะครับบรรยากาศบรรยากาศภายในร้านนะครับเนี่ย พลาสติกนะครับ ที่วางแก้วนะครับเป็นเครื่องดนตรีนะครับกองชุดนะครับเอามาทำนะครับ พิเศษครับเคาน์เตอร์ทำจากตู้ลำโพงเลยนะครับสุดยอดมากนะครับมาตรฐานนะครับ ห้องซ้อมดนตรีก็ยังไม่เปิดนะครับยังไม่พร้อมนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับพิกัดบางโปรงห้านะครับ ซอยสวนส้มนะครับ สำหรับคอกาแฟนะครับก็มีหลากหลายรสชาตินะครับ นี่นะครับบรรยากาศ ห้องแอร์นะครับ นี่นะครับ เป็นกรองชุดนะครับ สั่งไปทานที่บ้านหรือว่าสั่งทานที่นี่ก็สะดวกนะครับ ครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับ ร้านกาแฟที่จะเปิดใหม่นะครับ ซึ่งเป็นร้านกาแฟสดนะครับ กาแฟแท้ๆนะครับ อยู่ซอยสวนส้มนะครับพิกัดบางโปรงห้านะครับ สำหรับท่านที่อยู่แถวๆนี้นะครับก็ แวะเข้ามา ทดลองทานกันได้นะครับ ราคาก็มาตรฐานนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังทดลองเปิดอยู่นะครับ พี เอ็น Coffee นะครับ แล้วก็ยังมีบริการห้องซ้อมดนตรีด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังปรับปรุงอยู่นะครับ ก็ถือว่าได้ทดสอบได้ลิ้มลองรสชาติกาแฟนะครับ ก็ขอขอบคุณทางร้านด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ